สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผมนะ ก็จริงๆนะครับนะ พระหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนคือองค์นี้นะครับนะ เป็นองค์จากคลิปก่อนนะครับพอดีนะครับ มีคนปิดไปแล้วนะครับผมมีคนปิดไปแล้วนะครับแล้วก็ต้องขอโทษเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่ ทักเข้ามาทีหลังนะครับเนาะทั้งไลน์ทั้งโทรทั้งเฟซนะครับเนาะมีคนปิดไปแล้วนะครับ แต่นะครับผม ผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ ได้รับประโยชน์นะครับจากการดูพระให้มากที่สุดนะครับนะครับก่อนจะเปลี่ยนมือนะครับผมนะ วันนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับผมก็เลยจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องนะครับการดูสนิมน้ำหมากนะครับ การดูสนิมน้ำหมากนะครับหลวงพ่อเงินวัดวัดห้วยเขนนะครับเนาะ เทียบกับองค์ในหนังสือนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะ เทียบให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่นะสนิมน้ำหมากนะครับนะเทียบกันนะครับเดี๋ยวผมจะ พาดูพาชมนะครับก็เมื่อคลิปก่อนนะครับนะผม ผมเปรียบเทียบกับหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับเนาะที่เนื้อหานะครับ เนื้อหา เนื้อหาเขาไปทางพายเงินนะครับที่ผมเปรียบเทียบมาให้ดูนะครับเนาะ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆพี่มาดูสนิมน้ำหมากนะครับก็คือครับคือความเก่านะครับผมนะ คือความเก่านั่นเองนะครับ นะครับสนิมก็คือความเก่านะครับเนื้อหาก็คือเนี่ยครับพายเงินเป็นวิธีการสร้างพระในสมัยก่อนนั่นเองนะครับผม แล้วก็พิมพ์นะครับก็พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์วัดห้วยเขนนะครับเนาะก็ที่เราเล่นหากันก็นะครับเนาะพิมพ์เนื้อความเก่าประมาณนั้นแหละเพื่อนๆพี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่นะครับเนาะมา มาคุยกันนะครับเนาะมา มาแนะนำกันนะครับว่าสนิมน้ำหมากนะครับมันมีสนิมทำนะครับกับสนิม สนิมแท้นะครับเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนพี่นะครับมาลงกล้องสองนะครับผมก็จริงๆเลยนะเพื่อนพี่นะครับจริงๆเลยนะพอดีวันนี้ผมมีผมตั้งใจจะมาพระอีกองค์นึงแล้วนะครับนี่ พอดีท่านกดบัตรคิวไว้ทิ้งคือทิ้งไปแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดคอกหมูนะครับผมนี่นะครับ เนี่ยจุ่มยาดำเดิมๆนะเพื่อนๆพี่นะครับนะท่านกดบัตรคิวไว้แล้วล่ะครับเนาะพอดี องค์นี้จะ คือจะเปลี่ยนมือแล้วนะครับเนาะก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ ได้รับประโยชน์จากการดูพระนะครับที่ดูง่ายไปด้วยกันนะครับเนาะถึงปิดไวมากนะครับผมนะ นะครับต้องขออนุญาตเจ้าของใหม่ด้วยนะครับนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะเป็นหลวงปู่ทวดวัดคอกหมูนะครับนะเป็นหลังเรียบนะครับนี่นะครับ ก็ ศิลป์วัดคอกหมูนะครับเนี่ยก็จะหนาๆหน่อยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับหนาๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นจุ่มดำนะครับนะจุ่มจุ่มยาดำเดิมๆนะนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นจุ่มนะเพื่อนๆครับ วัดคอกหมูเขาจะเล่นจุ่มนะครับเนาะถ้าเป็นลมถ้าเป็นลมดำจะส่วนมากจะ จะเลี้ยวนะนะครับจะไปอีกทางนะครับเล่นเป็นจุ่มนะครับนี่นะครับ ก็ วัดคอกหมูนะครับหลวงปู่ทวดวัดคอกหมูปีศูนย์ห้านะครับขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับนะนะครับ ก็วันนี้เรามา เรามาต่อกันอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับพระหลวงพ่อเงินนะครับก่อนท่านจะ เปลี่ยนมือนะครับผมนี่นะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ถามเพื่อนๆพี่ๆก่อนนะครับว่านะครับถ้าเพื่อนๆพี่ดูพระองค์นี้นะครับเนาะนี่นะครับ องค์ในหนังสือนะครับผมนี่นะครับ องค์ในหนังสือนะครับเนาะนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ดูพระองค์นี้นะครับเนาะ เพื่อนๆพี่ดูอะไรก่อนล่ะครับนะครับนะนี่นะครับถึงรู้ว่าพระองค์นี้แท้นะครับ ถ้าเราพูดกันเหมือนเพื่อนฝูงคุยกันนะครับนะ นี่นะครับ เนี่ยนะครับทำไมถึงรู้ว่าแท้ล่ะครับเนาะเล่นพระนะครับเนาะ มันก็จะมีพิมพ์เนื้อความเก่าใช่ไหมครับพิมพ์ก็คืออ่าเป็น เป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมใช่ไหมครับเนาะพิมพ์นิยมนะครับอ่าพิมพ์เนื้อก็คือโลหะ นี่นะครับ จะเป็นโลหะทองเหลืองนะครับเนาะ คือไม่วาวนะครับด้านๆนะครับแล้วก็ ความเก่าก็คือสนิมนะครับเนี่ยหรือว่าสนิมสาแดงเนี่ยครับเนี่ย นี่นะครับที่ผมจะมาพูดถึงกันนะครับ แต่สไตล์ผมที่เรารู้ๆกันนะครับเนาะผมจะไล่ย้อนนะเพื่อนๆพี่นะครับผมจะดูความเก่านะครับก็คือสนิมแล้วก็ดูเนื้อนะครับ แล้วก็ถึงไปดูพิมพ์นะครับนี่นะครับก็องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมใช่ไหมครับองค์ของผมก็คือ เป็นพิมพ์วัดห้วยเขนนั่นเองนะครับนะนะครับแต่ผมดูสนิมแล้วกันนะครับเนาะแต่ผมดูย้อนเห็นไหมครับนะ สนิมนะครับ แล้วก็เนื้อนะครับ เนื้อเป็นโลหะผสมนะครับเนาะ นี่นะครับ แล้วก็พิมพ์เป็นพิมพ์วัดห้วยเขนนะครับ ก็สมัยก่อนนะเพื่อนๆพี่นะครับ มันจะมีเนื้อทองเหลืองอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ผมมองว่าพวกเนื้อทองเหลืองอย่างนี้นะครับเนาะเป็นพระที่สร้างเป็นวาระนะเพื่อนๆพี่นะครับเป็นวาระนะครับ คือสมัยก่อนไทยต้องสั่งทองเหลืองจากจีนนะนะครับ ผมว่าต้องเป็นวาระถึงจะสั่งทองเหลืองมาเยอะๆแล้วก็สร้างนะครับแต่นะครับเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเหมือนสินชาวบ้านนะนะครับชาวบ้านช่วยกันทำนะครับ มีอะไรก็ใส่ๆไปนะครับมันก็เลยเป็นเนื้อแก่เงินแก่ทองนะครับมันเป็นวาระนะครับ คือพวกนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วาระเป็นชาวบ้านนะครับเนาะชาวบ้านช่วยกันหล่อนะครับ สินอย่างนี้ก็คือ เป็นสร้างเป็นวาระใหญ่ๆนะครับเนาะได้รับ ใบพัดยศได้รับอายุครบ รอบปีเท่านั้นเท่านี้จัดแข่งเรืออย่างนั้นอย่างนี้นะครับเนาะ มันจะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับแล้วก็คือชาวบ้านก็มี ก็มีเอาโลหะมาช่วยนะครับแต่ด้วยความที่ทองเหลืองเขาเยอะนะครับเนาะมันก็เลยกลืนทุกอย่างไปหมดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วผมก็จะพาเพื่อนๆพี่มาดูนะครับนะความเก่านะครับสนิมน้ำหมากนะครับหรือความเก่านั่นเองนะครับเนี่ยนะครับนะ ว่าสนิมน้ำหมากนะครับ แท้ๆครับเป็นยังไงนะครับผมนี่นะครับดูก่อนนะนะครับกับองค์ในหนังสือนะครับผม นี่นะครับ ก็นะครับเนาะถ้าเราแบบถ้าเล่นแบบผมนะครับเนาะดูความเก่ามาก่อนอย่างเงี้ยนะครับเนาะดูความเก่ามาก่อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดูเนื้อแล้วก็พิมพ์ไว้ที่หลังนะครับ บางทีเราอาจจะได้พระแบบที่ บางองค์นะเพื่อนๆพี่นะที่บางอย่างที่เขาค้นพบกันใหม่ๆนะครับก็จะเป็น ความเก่าได้ เนื้อได้แต่พิมพ์ไม่ใช่นะครับมันก็จะไปทาง ศิลป์ชาวบ้านนะเพื่อนๆพี่นะครับเป็นศิลป์ชาวบ้านนะครับสมัยก่อนหลวงหลวงปู่สุขก็เล่นแค่วัดท่านนะครับ มันก็เป็นเห็นไหมครับนะอ้าว เนื้อได้นะครับเอ้ยความเก่าได้เนื้อได้นะครับแต่พิมพ์ไม่ใช่นะครับพอสืบไปสืบมา หลวงปู่สุขท่านเล่นท่านท่านสร้างหลายวัดมากนะครับเหมือนหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆพี่นะครับถ้าเราดูย้อนขึ้นมานะครับผมไม่ได้ว่า พิมพ์เนื้อความเก่านะครับเราความเก่าเนื้อพิมพ์นะครับแต่เราก็ไม่ได้ประหลาดไปจากนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับ เราไม่ใช่แบบประหลาดไปแบบว่าไม่ต้องดูเนื้อไม่ต้องดูพิมพ์ไม่ต้องดูความเก่านะครับ เออแต่บอกว่าแท้ดูผมก็ไม่รู้ว่าเขาดูอะไรกันนะครับนะ ผมก็ดูอย่างเงี้ยนะครับก็ดูตามเขานั่นแหละแต่ผมดูย้อนเท่านั้นเองนะเพื่อนๆพี่นะครับ มาครับเพื่อนๆพี่นะครับ การดูสนิมน้ำหมากนะครับ นี่นะนะครับ สนิมน้ำหมากนะเพื่อนๆพี่นะครับสนิมน้ำหมากแท้จะเป็นอย่างนี้นี่นะครับ ดูดีๆนะครับนะครับ มันจะไม่เป็นแดงๆปื้นๆส้มๆแบบ ผมเอาไว้ไหนนะเดี๋ยว ผมเคยมีนะที่ผมเอามาเทียบกับองค์ที่ กับองค์ที่ นี่นะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆพี่นะครับผมแบบพูดไปแล้วก็ไม่มีสคริปต์นะบางทีแบบเขาพูดแล้วก็ไปวนไปแล้วก็แบบไม่ได้เตรียมนะต้องขอโทษทีนะครับเดี๋ยว ถ้าผมเจออีกทีแล้วค่อยมาย้อนอีกทีนะครับแต่ผมเคยลงนะองค์ไอองค์นั้นนะครับไอหลวงพ่อเงินสนิมแดงเก๊นะครับนะ ลองไปไล่ดูนะครับนะวันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นสนิมน้ำหมากสนิมน้ำหมากแท้แล้วกันนะครับนี่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูนะครับ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะนะครับเดี๋ยว เทียบกับองค์ในหนังสือเลยดีกว่านะครับเนาะจะได้ไปด้วยกันนะครับ ใจเย็นๆนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะเรารอเพื่อนๆพี่ๆบางคนด้วยนะครับบางทีพื้นฐานการเรียนรู้คนเราไม่เท่ากันนะครับเนาะ เขาจะได้ไปกับเรานะครับเนาะเขาจะได้เข้าใจครับนะครับบางที เราเข้าใจแล้วมัน มันก็แบบไปคนเดียวมันก็ไม่สนุกนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะดูเป็นด้วยกันนะครับ นี่นะครับเนาะเอา เอาด้านหน้าท่านเลยดีกว่านะครับเนาะจะได้เปรียบเทียบกับที่ องค์ที่ผมมีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจัดที่ก่อนนะครับ นี่นะครับเนาะนี่ สนิมน้ำหมากนะครับเนาะนี่ กับองค์ในหนังสือนะครับเห็นไหมครับ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมท่านตามประวัติท่านจะสร้างมาก่อนจะสร้างมาก่อนวัดห้วยห้วยเขนนะครับนะครับ วัดห้วยเขนประมาณปีสองสี่ห้าหกนะครับอันนี้ประมาณสองสี่สี่ศูนย์นะครับนะ แต่สนิมเห็นไหมครับสนิมน้ำหมากนะครับต้องมีเหมือนกันนะครับนะเห็นไหมครับ มันจะออกประมาณเนี้ยเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ จะออก แดงๆเรื่อยๆแห้งๆอย่างนี้นะครับเนี่ยมาเรามาส่องกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับสนิมน้ำหมากนะครับ แท้ๆจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับไม่ได้เหมือนจะเอามันไม่เหมือนเอาสีส้มสีแดงมาทานะครับเนาะ สีส้มสีแดงมาทามันจะออกวุ้นๆนะครับมันจะออกวุ้นๆนะครับอันนี้มันจะออกแห้งๆนะครับ แล้วที่สำคัญมันมาจากในเนื้อนะครับดูตาท่านนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนี่ยสนิมน้ำหมากนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตามซอกนะเพื่อนๆพี่นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะแก่มันจะมาตามซอกก่อนอาจจะขึ้นตามซอกก่อนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูดีๆนะนะครับ จะออกแห้งๆนะเพื่อนๆพี่นะครับจะออกแห้งๆนะครับ มันจะไม่ออกวุ้นๆนะครับนะวุ้นๆนะนะครับ มันจะเป็นเหมือนสนิมเก๊มันจะออกเหมือน ลักแดงๆวุ้นๆน่ะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ มันจะแบบเปอะๆเหมือนปีโป้แล้วกันนะนะครับนะจะออกวุ้นๆอย่างนั้นนะครับนะ นะครับ แต่สนิมน้ำหมากแห้งๆจริงๆเขาจะเป็นเนี่ยแห้งๆติดไปในเนื้อนะครับนี่นะครับ เนี่ยนะครับ แต่เขาจะเกิดเข้ามาในเนื้อนะนะครับเห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนมีอะไรนูนขึ้นมาเห็นไหมครับมันจะมาจากในเนื้อนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยองค์นี้ก็เร็วมากเลยนะครับเนาะก็ เพื่อนๆพี่ๆที่ส่องพระด้วยกันกับผมก็ตาถึงนะครับตาถึงหลายคนนะครับเนาะนะครับ นะครับ นี่นะครับเนาะสนิมน้ำหมากนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ก่อนจะเปลี่ยนมือนะครับเนาะจะได้แบบได้ความรู้ไปด้วยกันนะนะครับ นี่นะครับสนิมน้ำหมากนะครับเนาะนี่สนิมหยกนะครับนี่ นี่นะครับ สนิมน้ำหมากสนิมหยกนะครับ สนิมดำมีครบนะองค์นี้นะครับเนาะคลาสสิกดีครับนะครับแต่วันนี้ เราดูสนิมน้ำหมากนะครับนี่นะครับ นี่ เทียบกับองค์ในหนังสือนะครับผม เห็นไหมครับปันนะเขาจะเริ่มมาจากนะครับ จะเริ่มมาจากซอกก่อนนะครับเนาะนี่นะครับ แล้วองค์นี้เขาสร้างมาก่อนประมาณเกือบยี่สิบปีนะครับเนาะองค์นี้ก็คือ ก็มีเหมือนกันแต่มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับเนาะก็เห็นไหมครับก็เริ่มลามมาแล้วก็เริ่มลามมาตาแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะ สนิมนะครับก็คือความเก่านั่นเองครับนะดูพระกันก็ พิมพ์เนื้อความเก่านะครับเนาะเราก็ผมแล้วกันนะครับเนาะก็ไปความเก่าเนื้อพิมพ์นะครับ ก็องค์นี้นะครับพิมพ์นิยมนะครับผมพิมพ์วัดห้วยเขนนะครับเป็นพิมพ์ที่หลังเอ้ยเป็นพิมพ์ที่ผมดูทีหลังนะครับถ้าเราดู ความเก่าเนื้อพิมพ์นะครับเราก็จะแบบบางทีเราไปได้แบบ พิมพ์แปลกๆแต่ ความเก่าเนื้อได้แต่เป็นพิมพ์แปลกๆเป็นสิ่งชาวบ้านอย่างเงี้ยนะครับเนาะ มันจะได้ประมาณนั้นนะครับผม เพราะพูดตรงๆนะครับผม ผมเล่นผ้ามาจากที่ เราต้นทุนน้อยนะครับผมผมต้นทุนน้อยนะครับถ้าใครมีตังค์เยอะๆก็ไปเช่าแพงๆได้เป็นพิมพ์นิยมที่เล่นหาการแพงๆนะครับเนาะอย่างนี้ก็คุยกันหลักหลายล้านอะนะครับสิบยี่สิบล้านนะครับเนาะเป็นพิมพ์นิยมเราไม่ใช่เราดิผมนะ <laughs> ผมไม่มีปัญญานะเพื่อนเพื่อนพี่นะครับผมก็ต้องนะครับเอาความเก่านะครับแล้วก็เอาเนื้อนะครับแล้วก็เอาพิมพ์ แปลกๆที่ผมชอบมา มาให้เพื่อนๆพี่ดูนะครับธรรมชาติความเก่านะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นพิมพ์แปลกๆแต่ความเก่ากับเนื้อได้มันก็จะอาจจะเป็นสินชาวบ้านนะครับเพราะมันเก่าจริงนะครับ แล้วพระเก๊ที่ไหนเขาจะเป็นพิมพ์ไปสร้างพิมพ์ประหลาดล่ะครับ พิมพ์ประหลาดแต่เนื้อหาเดียวกันสร้างทำไมอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับ ใช่ไหมครับ เออถ้าทำขนาดนั้นไม่ทำแบบนี้จะขายง่ายกว่าเหรอนะครับมันก็เป็น ตรรกะที่ง่ายๆเท่านั้นเองนะครับที่ว่าพระเก๊เก่าชอบพูดกัน มันเป็นไปแทบไม่ได้นะเพื่อนๆพี่นะครับ เก๊เก่าทำไมไม่เก๊เก่ารุ่นที่ขายได้นะครับมาเก๊เก่ารุ่นประหลาดประหลาดนะครับ นี่นะครับ นี่นะนะครับก็สนิมน้ำมากนะเพื่อนๆพี่ดูชัดๆอีกทีนะครับองค์นี้กำลังลามไปทั่วแล้วนะครับเนาะซอกหูมาตานะครับ ก็ตามหลักนั้นนะครับสนิมน้ำหมากก็คือสนิมทอง สนิมทองคำนะครับผมนะแล้วทองคำที่ผมบอกตลอดนะครับทองคำที่น้ำทองนะครับเขาจะอยู่ตามซอกเห็นไหมครับเนี่ยนะครับนะเนี่ยจะอยู่ตามซอกนะครับนะ สนิมน้ำหมากอะไรพวกนี้มันก็เลยลามๆไปนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเหลืองๆทองทองเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ทุกอย่างมันมีตรรกะนะเพื่อนเพื่อนพี่นะครับมันมีเหตุและผลนะครับนะ การเกิดอะไรทุกอย่างต้องพูดได้นะครับเนาะเห็นไหมครับน้ำหมากสนิมหยกเนี่ยครับสนิมดำนะครับ นี่นะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ นี่ อีกนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยว นี่นะครับเห็นไหมครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายหรือดินขี้เถ้าฝังนะครับนี่นะครับธรรมชาตินะครับการสร้างอีกอย่างหนึ่งแถมนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่นะครับเนาะไหนๆก็เอาเล่มนี้มาแล้วครับนี่นะครับเนาะ มันเป็นธรรมชาติการสร้างแล้วกันนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ ฝังแล้วอย่าฝังแล้วต้องเก่านะเพื่อนพี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับยังมีสนิมหยกอยู่ในรูนะครับเนี่ยฝังแล้วต้องเก่านะครับไม่ใช่ฝังสักแต่ว่าฝังนะครับ ฝังต้องเก่าด้วยนะนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ชมกันก่อนนะครับบอกอีกทีนะครับนะองค์นี้ปิดไปแล้วนะครับองค์นี้ปิดไปแล้วนะครับนะ ก็ขอเจ้าขออนุญาตเจ้าของใหม่ด้วยนะครับเนาะมา จะได้ประโยชน์กันทุกๆท่านนะครับนะ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ที่รับชมกันมานะครับเนาะก่อนจะเปลี่ยนมือนะครับ นะครับ นี่นะครับ อ่ะแถมอีกหน่อย <laughs> ตะไบนะครับพระหล่อโบราณนะครับตะไบต้องเก่านะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่มีแล้วนะครับผม นี่นะครับเออตะไบ อันนี้ก็นะครับเนาะเอาที่ที่จะมาทำพรุ่งนี้แล้วกันนะครับนี่เห็นไหมครับตะไบของปีสองห้าศูนย์ห้านะครับเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ พอมีอายุแต่เขายังคมอยู่เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ พอมีอายุนะครับ ก็ต่างกับองค์นี้ประมาณนะครับ ประมาณห้าสิบปีนะครับ นี่นะครับ พอมีอายุก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่จะเป็นแนวตะไบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ องค์นี้ก็จะเป็นตะไบอย่างนี้นะครับวัดห้วยเขนนะครับ นี่เห็นไหมครับ ผิวกลับคือไม่มีคมแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่ รับชมนะครับ แวะรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ช่องให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ